โอเคสวยจริงๆ How old are you?
ถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแปดหลอดเรียวโซไซตี้ครับ ที่เห็นอยู่ก็คือวัดอรุณนะครับ ผมอยู่วัดอรุณช่วงเวลาประมาณสี่โมงครึ่งครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับ ชุดไทยเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา สวยงามมากครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับ วันนี้วันอาทิตย์ สวยงามมากครับ ชาวอินโดนีเซียก็เยอะนะครับ วันนี้เห็นฝรั่งกลุ่มใหญ่เลยนะครับ สวมชุดไทยมีอย่างน้อยๆก็มี สามสิบ คนนะครับ เป็นฝรั่งเลยนะครับ โอ้แต่ตรงนี้ตื่นตาตื่นใจมาก น่าตื่นตาตื่นใจมากครับพี่ๆ เห็นแล้วมีความสุขที่สุดเลยครับ มีความสุขมากได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ ทางด้านนู้นเห็นไหมครับ หลั่งไหลกันออกมาเต็มเลยครับ เนืองแน่นไปหมดครับวันนี้ โอ้เยอะจริงๆครับ เห็นเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ สวยงามหรือเปล่าเอ่ยเดินเบียดเสียดยัดเยียดกันเลยนะครับ ทางนู้นเป็นทางที่เดินไปพระวิหารนะครับ ทางด้านทิศตะวันตก ติดติดกับองค์พระปรางครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปอีกนิดหนึ่งก็เข้าสู่ระเบียงของพระอุโบสถครับ แน่นทุกจุดครับพี่ๆ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ แน่นทุกจุดครับ ดูสิครับ เบียดเสียดยัดเยียดหลั่งไหลกันมาเต็มไปหมดเลย สวยงามมากๆครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ทางโบสถ์น้อยก็แน่นเลยครับ ชมบรรยากาศตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านใน ด้านในคนแน่นเหมือนกันครับ ผมพาชมบรรยากาศของการท่องเที่ยวที่วัดอรุณนะครับ อาจจะไม่ได้มีสาระความรู้เกี่ยวกับสถานที่สักเท่าไหร่นัก เพราะว่าพามาชมบรรยากาศนะครับ คึกคักมากทางนู้นเรือนะครับ เรือเจ้าพระยา tourist boat นะครับ อยู่ทางนู้นนะครับ คนแน่นเลย นักท่องเที่ยวกำลังลงเรือมา
อยุธยาโมโตโมโกเดสเอโตสุโน
นั่นเลยครับ ไปครับ ไปด้านนี้เลย เข้าประตูนี้กันครับ
นั่งลง
ปาดเบียดเสียดยัดเยียดกันเลยครับ
แล้วทำไมต้องขึ้นที่วังหัววัดเพราะอะไร
ปาดพี่ๆแน่นไปหมดครับ มีแต่ความสวยงามโหแน่นไปหมดครับ จะขึ้นไปได้ไหมเนาะเต็มเลยครับ
One two three โอเค สวยจริงๆ How old are you? วิน่ารักอะเนาะสวยมากเลยอะน่ารัก
น่ารัก <laughs>
Yeah, so beautiful.
ทุกคนก็มองขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปด้านบนนะพี่ๆนะ โหวันนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่ทำงานหนักมากครับ เสียงนกหวีดดังอยู่ตลอดเวลาครับ โอ้ พี่ๆเอ้ย ด้านบนนี่สุดยอดจริงๆครับ
Wa man dito ngari lang kana ay nindot.
ไม่มีคำบรรยายใดๆเลยครับ ด้านบนนี้ ซูมกล้องไปเรื่อยๆนะครับ ไม่อยากลดละสายตาเลยครับพี่ๆ เนืองแน่นไปหมดครับ ด้านบนดูสิครับนู่นด้านบน ป้าพี่ๆเอ้ย สวยงามมาก มีน้องๆนะฮะ ตัวน้อยๆ สวมชุดไทยกันอยู่ ด้านบนแน่นเลย วันหยุดครับ วันพักผ่อน วันพักผ่อนของคนไทย คนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ออกมาท่องเที่ยวกัน มาชมบรรยากาศสวยๆกันนะครับพี่ๆ อาจจะไม่มีสาระอะไรนะครับ เพราะพามาชม พามาชมบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ โอ้โห มุมนี้ สวยงามไม่แพ้กันเลยครับพี่ๆ ดูสิครับ ขอโทษนะครับ ว้าว สวยมาก สวยมากครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆ ผมเห็นภาพนี้ผมชื่นใจสุดๆครับ ดูสิครับ โอ้เล่นเอาคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยถ่ายรูปกันเป็นแถวเลยนะ ไม่คิดว่าจะเขาจะมาเยอะขนาดนี้ นี่ชาวตะวันตกนะครับ ฝรั่งนะครับ มีวัยรุ่นด้วย มาชุดใหญ่เลยครับ ชุดนี้ น่ารักสุดๆเลยน่ารักมากครับ ดูสิครับ เขามีความสุขมาก ได้มาสวมชุดไทยดูสิครับ โอ้โห ไม่ชุดไทยก็ผ้าไทยแหละครับ เห็นแล้วมีความสุขมาก มุมนี้เป็นฝั่งตะวันตกนะครับ อากาศดีเพราะว่าลมโชยฮะ ปาด ปาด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  นู่นด้านบนพี่ พี่พี่ครับ นู่นด้านบนก็น่ารักครับเนี่ยฝรั่งก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลย ด้านบนก็มองลงมาครับ ด้านมองก็มองลงมาว่า เห็นข้างล่างนี่น่ารักมาก น่ารักสดใสนะ ว้าว สวยจริงๆถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ ถ่ายรูปกันใหญ่เลย พามาชมบรรยากาศด้านล่างนะครับ โอ้ ด้านนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ทางนู้น มุมบนนะครับ เป็นกลุ่ม ฝรั่งนะครับ ที่ยังอยู่ด้านบนกันอยู่เลยนะครับ ยังไม่ลงมาเลยครับ ยังสนุกสนานอยู่ยังมีความสุขกับการสวมชุดไทยถ่ายรูปกันอยู่เลยครับ น่ารักมาก ไปครับพี่ๆ ชมบรรยากาศด้านล่างกันต่อครับ อยู่กับบรรยากาศท่องเที่ยวที่วัดอรุณนะครับ บริเวณบันไดก็ ยังคง ถ่ายรูปกันอยู่ สวยๆ มุมนี้ก็คนก็เยอะครับ นะ มุมนี้คนก็เยอะ สุดยอดครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง แปดหลอดเรียวโซซตี้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ